ทั้งหมดนะคะคราวนี้เขามีความเชื่อแบบนี้เหมือนท่านเนี่ยในโบราณท่านเคยกล่าวไว้ว่าหากมีผู้ใดได้มาเยือนถิ่นของท่านเนี่ยหากมีทุกข์จะหมดทุกข์หากมีเรื่องราวร้ายๆจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีใครที่มาทุกคนจะประสบความและรุ่งเรืองทุกประการนะคะวันนี้ทุกคนมาหมดแล้วสาธุสามครั้งค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวอาจารย์จะให้ทุกคนเนี่ยไปตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะให้ทุกคนอธิษฐานรวมทั้งหมดนะคะเพื่อจะสักการะท่านและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราจะให้เข้าไปทีละ5ท่านเพื่อเข้าไปตั้งจิตอธิษฐานเหมือนเราเข้าไปนั่งในห้องของท่านน่ะ5ท่านเนาะ5ท่านให้เข้าไปตั้งจิตอธิษฐานแล้วทยอยทีละเซตละ5ท่าน5ท่านเพื่อขอพรต่างๆนะคะโอเคทุกคนหายเหนื่อยกันยังคะ
หายแล้วค่ะ
ถ้าหายแล้วมาลงเลยค่ะ อ๋อไม่อยากเป็นเนี่ยให้อีก2 นาทีค่ะเดี๋ยว ให้อีก2 นาที
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอ
โอเคทุกคนพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ข้างนอกได้ยินเสียงอาจารย์ชัดไหมคะ
ได้ยินค่ะ
โอเคตั้งนะโม3จบค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เจ้าที่
เจ้าที่
เทวดานัง
เทวดานัง
ปิยะสุตวา
ปิยสุตวา
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ประสิทธิลาภา
ประสิทธิลาภา
ประสันนจิตตา
ประสันนจิตตา
สีทาสุขี
สีทาสุถี
พระวันตุเม
พระวันตุเม
ข้าแต่
ข้าแต่
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเทพารักษ์
พระภูมิเทพารักษ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
ณขุนเขาแห่งนี้
ณขุนเขาแห่งนี้
ขอเทวดา
ขอเทวดา
ทั้ง16ชั้นฟ้า
ทั้ง16ชั้นฟ้า
และ15ชั้นดิน
และ15ชั้นดิน
ขอบารมี
ขอบารมี
แห่งองค์พระพาย
แห่งองค์พระพาย
จงโบกสะบัด
จงโบกสะบัด
กระทบกายข้าพเจ้า
กระทบกายข้าพเจ้า
เพื่อให้ท่านรับรู้
เพื่อให้ท่านรับรู้
ข้าพเจ้ารับรู้
ข้าพเจ้ารับรู้
ว่าการเดินทางมาในครั้งนี้
ว่าการเดินทางมาในครั้งนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้ามน้ำ
ข้ามน้ำ
ข้ามทะเล
ข้ามทะเล
เดินทางมาจากเมืองไทย
เดินทางมาจากเมืองไทย
เพื่อมาขอบารมี
เพื่อมาขอบารมี
จากพระองค์ท่าน
จากพระองค์ท่าน
ขอบารมี
ขอบารมี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทุกทิศทุกทาง
ทุกทิศทุกทาง
จงช่วยเปิดทาง
จงช่วยเปิดทาง
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ได้กราบสักการะ
ได้กราบสักการะ
องค์โบมินของ
องค์โบมินของ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ตั้งจิตอธิษฐาน
ตั้งจิตอธิษฐาน
และตั้งจิต ตั้งใจ
และตั้งจิตตั้งใจ
เพื่อเดินทาง
เพื่อเดินทาง
มากราบสักการะ
มากราบสักการะ
ณสถานที่ของท่าน
ณสถานที่ของท่าน
ต่อให้การเดินทาง
ต่อให้การเดินทาง
ข้ามกี่ขุนเขา
จะข้ามกี่ขุนเขา
ข้ามกี่แม่น้ำ
ข้ามกี่แม่น้ำ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มุ่งมั่นและตั้งใจ
มุ่งมั่นและตั้งใจ
เพื่อมากราบบารมี
เพื่อมากราบบารมี
จากพระองค์ท่าน
จากพระองค์ท่าน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอบารมี
ขอบารมี
จากพระองค์ท่าน
จากพระองค์ท่าน
ขอท่านประทานพร
ขอให้ท่านประทานพร
ให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
กับสิ่งที่ข้าพเจ้า
กับสิ่งที่ข้าพเจ้า
ได้ตั้งใจ
ได้ตั้งใจ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออนุญาต
ขออนุญาต เพื่อเข้าเฝ้า
เป็นการส่วนตัว
เป็นการส่วนตัว
ขอบารมี
เพื่อขอบารมี
จากพระองค์ท่าน
จากพระองค์ท่าน
ขอให้
ขอให้
จงสำเร็จ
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 สาธุสามครั้งค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุ
โอเคเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวแบบนี้ค่ะอาจารย์ขออนุญาตนะคะขออนุญาตเป็นฝั่ง
ได้ครับเดี๋ยวถ่ายให้ครับผม
ไหว้พระเรียบร้อยตรงนี้นะครับอาจารย์รอครับเชิญครับ สมาชิกรออยู่ตรงนี้ครับเชิญครับ ตรงนี้ครับ
โอเคเรียนเชิญค่ะมา โอเคทุกคนมาแล้วค่ะ ที่นี่มีความเชื่อว่าเป็นจุดที่สูงเป็นจุดที่มีพลังงานที่สุดในการกราบสักการะทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เลยค่ะพูดตามอาจารย์นะคะตั้งนะโมสามจบค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เจ้าที่
เจ้าที่
เทวดานัง
เทวดานัง
ปิยะสุตตวา
ปิยสุตตวา
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ประสิทธิลาภา
ประสิทธิลาภา
ประสันนจิตตา
ประสันนจิตตา
สีทาสุขี
สีทาสุทธี
พระวันตุเม
พระวันตุเม
ข้าแต่
ข้าแต่
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเทพารักษ์
พระภูมิเทพารักษ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
ข ขอเทวดา
ขอเทวดา
ทั้ง16ชั้นฟ้า
ทั้ง16ชั้นฟ้า
และ15ชั้นดิน
และ15ชั้นดิน
ขอบารมี
ขอบารมี
องค์พระแม่คงคา
องค์พระแม่คงคา
องค์พญานาคราช
องค์พญานาคราช
ทุกพระองค์
ทุกๆพระองค์
ขอนายประตู
ขอนายประตู
ทั้งสี่ทิศสี่ทาง
ทั้งสี่ทิศสี่ทาง
ช่วยเปิดทาง
จงช่วยเปิดทาง
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ได้กราบสักการะ
ได้กราบสักการะ
ณสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ณสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สถานที่แห่งนี้
สถานที่แห่งนี้
ขอบารมี
ขอบารมี
องค์พระมหาเจดีย์
องค์พระมหาเจดีย์
ยอดสูงสุด
ยอดสูงสุด
ตามตำนานโบราณ
ตามตำนานโบราณ
กล่าวไว้ว่า
กล่าวไว้ว่า
หากมีผู้ใดก็ตาม
หากมีผู้ใดก็ตาม
ก้าวขึ้น
ก้าวขึ้น
มาสู่ขุนเขา
มาสู่ขุนเขา
แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
บุคคลผู้นั้น
บุคคลผู้นั้น
จะสมความปรารถนา
จะสมความปรารถนา
ทุกประการ
ทุกประการ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ตั้งใจ
ตั้งใจ
และมุ่งมั่น
และมุ่งมั่น
เดินทาง
เดินทาง
มาจากเมืองไทย
มาจากเมืองไทย
ข้ามน้ำ
ข้ามน้ำ
ข้ามทะเล
ข้ามทะเล
ข้ามขุนเขา
ข้ามขุนเขา
เพื่อมากราบสักการะ
เพื่อมากราบสักการะ
ต่อองค์พระมหาเจดีย์
ต่อองค์พระมหาเจดีย์
ขอบารมี
ขอบารมี
จากพระองค์ท่าน
จากพระองค์ท่าน
ขอให้ท่านประทานพร
ขอให้ท่านประทานพร
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
สำเร็จพรในใจ
สำเร็จพรในใจ
หนึ่งข้อ
หนึ่งข้อ
ด้วยเถิด
ด้วยเทอญ
ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานหนึ่งข้อในใจหลังจากตั้งจิตเสร็จปั๊บให้สาธุ3 ครั้งค่ะ แต่น้ำผึ้งที่เนี่ยของแท้เพราะว่ามันเป็นชาวบ้าน ฮะ จริงๆที่ต้องถอดถูกไหม ปึ๊บ โอ้ย อันนี้ไปห้องน้ำก่อนได้ไหม พี่ส้ม อยากให้พี่ส้มแบบเนี้ย ตอนพี่ส้มเดินเข้าไปอธิษฐานนะตอนอธิษฐานให้พี่ส้มบอกเป็นภาษาบอกข้าพเจ้าเป็นเพียงสัตว์ว่าข้าพเจ้าเดินทางมา หาสิ่งมงคล เดินทางมากราบสักการะ มาพี่ส้มจะต้องพูด พี่ส้มตั้งใจว่าเราทำ ตามกระบวนการที่เราตั้งใจ ขอให้การเดินทางมา ประสบความสำเร็จ ประการ สวยไหมคะ คือต้องบอกที่นี่เนี่ยคือเดี๋ยวเราก่อนเข้าไปเราอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะไม่เดินเข้าไปก่อนเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ก่อน ต้องบอกว่า ด้วยความที่สมัยโบราณนะฮะ เขามีการสร้างแต่องค์เล็กๆเขาจ้างสร้างซ้อนกันมาซ้อนกันมาเป็น900กว่าปี จนสร้างกลายเป็นพระ5ชั้นคราวนี้คนโบราณสมัยก่อนเนี่ยเขามีความเชื่อแบบนี้ว่า พอเราเดินลอดใต้ฐานท่านเนี่ยเป็นการสะเดาะเคราะห์ใครที่มีเคราะห์ใครที่มีเรื่องราวต่างๆเนี่ยจะหลุดทั้งหมด แล้ววัดนี้เองเป็นวัดที่ออกมานอกเมืองอ่ะคือนอกเมืองนอกกาลเวลางั้นคนโดยส่วนใหญ่จะมายากต้องเข้าซอยเห็นไหมแล้วเดินทางมาโดยส่วนใหญ่อันเนี้ยต้องบอกทัวร์จะไม่ค่อยได้มาใช้คำ ไม่ค่อยได้มาค่าทัวร์เนี่ย <laughs> แล้ว
ไอซ์ก็บอกไอซ์ไม่เคยมานะ
ฮะ
ไอซ์บอกว่าปกติคือทัวร์ทำเวลาไม่ได้
เธอไปแต่ผับ เธอไม่เคยมาหรอกไอ้
เอาจริงๆ
ดังนั้นต้องบอกนี้ฮะเขามีความเชื่อแบบนี้คืออาจารย์ได้ศึกษาเรื่องนี้มาจากผู้ใหญ่เขาบอกอะไรที่เราไม่เคยมาแล้วเราได้มาไปขอพรแต่ละคนขอพรเสร็จเดินออกมาคนต่อไปได้เข้าไปนึกออกไหมฮะ จะได้ตั้งจิตอธิษฐานกันอย่างชัดเจน เดี๋ยววิธีการเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะให้ทาง ไกด์ข้างในอธิบายให้ฟังว่าองค์แรกอยู่ตรงไหน เดี๋ยวรอครบเดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันฮะ เดี๋ยวนะ ข้างในตรงข้างในอีกชั้นหนึ่งก็ได้มา ทุกคนเข้าซ้ายค่ะ โอเคเราหยุดอยู่ตรงนี้นะอย่าเพิ่งเข้าก่อนเดี๋ยวอาจารย์นำไหว้ก่อน
ค่ะเชิญเลยค่ะ
หยุดอยู่ตรงนี้นะคะนั่งก่อนเลย คือโอกาสจะมาจะยากเพราะว่าด้วยพื้นที่ด้วย เนี่ย คือพอมองจากข้างนอกจะรู้สึกว่าธรรมดาแต่พอทุกคนได้เข้ามาข้างในทุกคนจะรู้สึกมาอีกมิติหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่งอ่ะ พออาจารย์มาครั้งแรกเนี่ยเราเดินเข้าไปเรารู้สึกเราหลุดไปอีกโลกหนึ่งอ่ะ พระองค์ด้านบนเนี่ยเราเดินใต้ฐานพระอันนี้เขาเรียก ชื่นใจแล้วเราเชื่อว่าท่านเองก็ปิติท่านก็ชื่นใจเหมือนกันกับสิ่งที่เราได้พาคนไทยได้มากราบสักการะท่านนี่คืออีกหนึ่งจุดไฮไลท์ค่ะ พรุ่งนี้ไม่แน่ใจนะพรุ่งนี้หรือวันนี้แต่นี่อาจารย์ขอเป็นพิเศษกับทางไกด์ไปกับพี่ส้มไปว่าสิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะขอเนาะ อันนี้คิดเองนะคิดเองนี่มโนเองนี่ต้องใช้ว่ามโนเองอีกที่หนึ่งเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นที่ที่เรา มาครั้งนั้นแล้วเราเป็นคนแข็งอ่ะไม่มีน้ำตา เจ้าที่ เทวดานัง ปิยะสุตตวา มหาลาโภ ประสิทธิลาภา ประสันนจิตตา สีทาสุทถี พระวันตุเม ข้าแต่ พระภูมิเจ้าที่ พระภูมิเทพารักษ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ ขอเทวดา ทั้ง16ชั้นฟ้า และ15ชั้นดิน ขอนายประตู ทั้ง4ทิศ4ทาง จงช่วยเปิดทาง ให้ข้าพเจ้า ได้กราบสักการะ องค์พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ องค์พระที่พระมหากษัตริย์สร้าง และมีคำกล่าวขาน หากผู้ใด ได้มาเยือน ได้มากราบสักการะ บุคคลผู้นั้น จะพลิกชีวิต จากที่ร้าย จะกลายเป็นดี จะกลายเป็นมหาเศรษฐี ผู้มีสิ่งดีตลอดชีวิต วันนี้ ถือว่า ข้าพเจ้า เป็นผู้มีบุญ เป็นผู้ถูกเลือก จากพระองค์ท่าน ที่ให้ข้าพเจ้า ได้มากราบสักการะ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ข้าพเจ้า เมื่อเดินก้าวเข้า ผ่านพระองค์ท่าน ขอให้เคราะห์กรรมต่างๆขอให้ใครที่คิดร้ายกับข้าพเจ้า ขอให้เจ้ากรรมนายเวรต่างๆ ขอให้อ้ายอีตนใด ที่คอยใส่ร้ายใส่ความข้าพเจ้า ที่เป็นปรปักษ์กับข้าพเจ้า ขอให้แพ้ภัย ขอให้ปัญหาต่างๆ ที่รุมเร้าข้าพเจ้า ขอให้หลุดพ้น จากสิ่งทุกประการ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ข้าพเจ้า ได้พรสำเร็จ หนึ่งข้อในใจ เมื่อข้าพเจ้า สำเร็จทุกประการ ข้าพเจ้า จะระลึกถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ข้าพเจ้า ได้กล่าวถึง ขอให้ข้าพเจ้า จงสำเร็จ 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 สาธุ3 ครั้งค่ะ โทษนะครับคุณแม่ โอเคค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นแบบนี้นะคะอาจารย์ขออนุญาตเดินผ่านตรงนี้ได้ไหมพี่นิดหนึ่งนะคะคุณแม่ขอโทษทีค่ะ โอเคนะคะขั้นตอนต่อไปเป็นแบบนี้ค่ะ อันดับแรกเนี่ย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะองค์เนี้ยที่เราต้องลอดใต้ฐานท่านเนี่ยองค์เนี้ยเขามีความเชื่อแบบนี้การที่เราเดินเข้าผ่านไปเนี่ยเคราะห์ต่างๆจะหลุดหมดอ้ายอีตนใดสิ่งใดๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าทุกเรื่องเราจะหลุดกระเด็นหมดเลยเราจะกลายเป็นคน เคราะห์ดีไม่เคราะห์ร้ายเราเดินเข้าไปป๊าบเรียบร้อยนะคะไปหยุดตรงข้างหน้าของพระองค์ท่าน แล้วเดี๋ยวจะให้สายห่านอธิบายให้ฟังว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนไงในแต่ละชั้นเนาะแล้วทุกคนต้องมาตั้งจิตอธิษฐานได้มาขอพร หนึ่งข้อให้ตั้งใจมองที่พระพักตร์ท่านขอหนึ่งข้อแล้วคุณจะสมความปรารถนานะโอเคคราวนี้ประเด็นเนี่ยสายห่านเราจะเข้าได้ ครั้งละกี่คนลองไปดูซิสายมาดูให้หน่อย3 คนได้ไหมเพราะถ้า5 คนน่าจะแน่น โอเคงั้นก็คือเข้าทีละคนได้ไหมดีไหมถ้าเข้าทีละคนดีไหม โอเคนะโอเคดีหาสาธุสาธุเดี๋ยวอาจารย์จะจัดให้โอเค คุณแม่เชิญเลยค่ะเข้าซ้ายเข้าซ้ายค่ะเข้าซ้ายซ้ายโอเคคุณแม่เดินไปเลยอุ้ยระวัง ถ้าให้คุณแม่ถ้า ใช่ งั้นเดี๋ยวให้คุณแม่เข้าพอออกมาแล้วเราเข้าไปใหม่ ถ้าคนหนึ่ง5 นาที40 คนประมาณ2 ชั่วโมงเลยเหรอ ฮะ
คนละนาทีก็ได้ครับแป๊บเดียวใช่
อ๋อเหรอ แต่ข้างในแคบจริง นั้น คนต่อคนคุณจะได้ขอพรอย่างแบบเข้าเฝ้าท่านทีละคนจบได้ไม่เป็นไร